นี่พระพุทธทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่7มีพระบาลีว่าพุทฺธสีโล พุทฺธสีโล มีคำแปลว่าผู้มีปกติภาวะแห่งบุคคล ผู้เป็นพุทธะ พระคุณข้อนี้ เป็นพระปัญญาคุณ ตามความหมายของคำว่าพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็เราเอาไอ้ลักษณะที่เด่นที่สุด มา เป็นหลัก ก็จัดพระคุณข้อนี้เป็นพระปัญญาคุณ ทีนี้ก็ดูถึงคำว่า ปกติภาวะ ภาวะปกติ ที่เรียกว่าศีละศีละแปลว่าปกติหรือปกติภาวะ ถ้าวัตถุปกติ ก็ไม่กระดุกกระดิก เหมือนก้อนหินเนี่ยไม่กระดุกกระดิก ถ้าภาษาคนก็หมายความว่าคนมันไม่กระดุกกระดิก เดี๋ยวนี้เป็นภาพพจน์เอามาเปรียบเทียบ ว่าพระองค์ ทรงมี ภาวะแห่งความเป็นพุทธะอยู่เป็นปกติคือไม่เปลี่ยนแปลง ปกติภาวะในภาษาศาสนา เป็นคำที่กลาง หรือทั่วๆไป สำหรับ สถานการณ์อะไรๆก็ได้ที่มันไม่มีกิเลส หรือไม่มีกิเลสเข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าจะระบุ พระพุทธคุณข้อนี้ก็หมายความว่า ปกติเพราะถึงตถาก็ได้ ปกติเพราะถึงวิสังขาร ก็ได้ สามอย่างนี้มันพอแล้ว ปกติเพราะถึงตถาตถาคือความเป็นอย่างนั้นคือความไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น คือได้เข้าไปถึงธรรมชาติแห่งความจริง ที่มัน คงที่หรือไม่เปลี่ยนแปลง ที่พูดอีกทีหนึ่งก็พูดว่าเพราะถึงภาวะวิสังขาร คือไม่มีอะไรปรุงแต่งซึ่งเป็นเหตุให้ไม่เปลี่ยนแปลง นี่พุทธภาวะของพระองค์ปกติอย่างยิ่ง ก็เพราะทรงเข้าถึงตถา ก็ได้ หรือเพราะทรงเข้าถึงวิสังขารก็ได้ พระองค์ในที่นี้ก็หมายถึงจิตอีกนั่นเอง แต่เราพูดภาษาคนก็ใช้คำว่าพระองค์ สำหรับความเป็นพุทธะนั่น อธิบายกันมามากแล้วอธิบายอย่างยิ่งแล้วในพระพุทธคุณบทว่าพุทโธแห่งนวาหรคุณ เพิ่งจบไปเมื่อครั้งที่แล้วมานี่เอง ดังนั้นเราจึงสรุปความว่าความเป็นผู้รู้ความเป็นผู้ตื่นความเป็นผู้เบิกบานของพระองค์นั้น เป็นปกติภาวะของพระองค์ ข้อ ปฏิบัติ เกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ ที่ว่ามีอยู่โดยหลัก ทั่วไป7ประการนั้น เห็นได้ไม่ยาก เอาความหมายของคำว่าเป็นปกติหรือมีปกติภาวะนั่นแหละเป็นหลัก ข้อหนึ่งก็ศึกษาให้เข้าใจภาวะปกติหรือมีปกติภาวะเนี่ย เป็น คุณสมบัติ ที่สำคัญ และก็ชอบใจและก็ศรัทธาแล้วไม่หวั่นไหว ข้อสองก็ระลึกถึงคุณธรรมข้อนี้อยู่เป็นประจำ เพื่อว่าจะไม่ เสียความเป็นปกติ ทีนี้สามเมื่อมีอันตรายเกิดขึ้นก็จะต้องรีบระลึกถึงภาวะปกติ จงมีความเป็นปกติแห่งกายวาจาใจ เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูหรืออันตราย อย่าประมาทเลยเมื่อจะต้องต่อสู้กับอันตราย ก็ต่อสู้ด้วยใจคอที่ปกติ อย่างที่จะยกตัวอย่างที่คนเขาหัวเราะเยาะ เมื่อพบกับเสือ กลางป่าเนี่ยก็ต้องมีใจคอปกติ จะหยุดยืนดูมันก็ต้องใจคอปกติ จะวิ่งหนีก็ต้องวิ่งหนีด้วยใจที่ปกติ เดี๋ยวมันถ้ามาอย่างนั้นมันก็จะหกล้ม ถ้าจะขึ้นต้นไม้ก็ต้องขึ้นในใจคอที่ปกติเมื่ออย่างนั้นมันก็จะตกลงมา นี่มันหน้าหัวอย่างนี้ ถ้าเผชิญอันตรายก็ต้องมีใจคอปกติ ทีนี้เป็นพระแท้ๆพอขึ้นธรรมาสน์ตัวมันสั่นตั้งนะโมเสียงสั่นฟังไม่ได้เรื่อง เนี่ยใจคอมันไม่เป็นปกติอย่างนี้ เลยเห็นว่าผู้ฟังเนี่ยเป็นศัตรูเป็นข้าศึกไปเสียหมดมันก็กลัว ข้อสี่ทำตามท่านคือน้อมพระคุณข้อนี้เข้ามาสู่ตัว จนไหว้ตัวเองได้ เมื่อไรมีความปกติแห่งจิต อย่างสม่ำเสมอ มันก็ควรแล้วที่จะไหว้ตัวเองได้ ข้อห้าที่ว่าทำอะไรถามท่านก่อน คือเราจะเคลื่อนไหวอะไรทางกายทางวาจาทางใจจะต้องนึกถึงภาวะปกติก่อน ภาวะที่มีจิตสม่ำเสมอนั่นแหละก่อนว่ามันเป็นอยู่อย่างไร ถ้าเราก็จะได้ตระเตรียมปรับปรุงไอ้ การกระทำนั้นๆให้มันอยู่ในรูปของความเป็นปกติ และสม่ำเสมอ ข้อที่หก เมื่อมันล้มเหลว มันสูญเสียภาวะปกติแล้ว มันก็ต้องละอาย ละอายด้วยเกียรติยศของพระสาวก ว่านี่มันไม่สมควรแก่ความเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย ข้อสุดท้ายก็ตรวจสอบ หรือสอบไล่ตัวเองเกี่ยวกับความมีจิต สม่ำเสมอหรือไม่ นี่อยู่ทุกโอกาสที่ควร จะตรวจสอบ เนี่ยข้อพึงปฏิบัติ7ประการเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อที่ว่าทรงมีจิตสม่ำเสมอด้วยดี นี่สรุปให้มันง่าย สำหรับชาวบ้านกันอีกที ก็จะสรุปว่า อย่าเห่อเปลี่ยนกันนักเลย เดี๋ยวนี้มันเป็นโรคเปลี่ยนเรื่อยอย่าเห่อเปลี่ยนกันนักเลย พยายามยึดหลัก ที่ปกติ ไว้ให้มากอย่าหวั่นไหวหรือเห่อเปลี่ยน เหมือนมนุษย์ ในยุควัตถุนิยม ที่เปลี่ยนไปหาความวินาศ รุนแรงยิ่งขึ้นทุกที บทช่วยจำ สั้นๆเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้เป็นคำกลอน ก็มีว่า โอ้พระองค์ ทรงสมยา ว่าพุทธศีล มีระบิน พุทธภาพ ที่เปิดเผย ทั้งปกติ มิแปรเปลี่ยน เพี้ยนจากเคย พวกเราเอ๋ยเปลี่ยนเรื่อยไป ไม่อยู่คง พุทธศีลมาจากคำว่าพุทฺธสีโล มี พุทธภาวะอยู่เป็นปกติเรียกสั้นๆว่าพุทธศีละ หรือพุทธศีล นี่เป็นสมัยาหรือเป็นพระคุณอันหนึ่งของพระองค์ มีระบินพุทธภาพที่เปิดเผย มีระบบระแบบระเบียบระบินอะไรของความ มี พุทธภาวะนี่ แสดงให้เห็นชัดเจนอยู่ตลอดเวลา เรียกว่าปกติไม่เพี้ยนไปจาก ความเป็นปกติ แล้วก็น่าสงสารพวกเรา ที่มันเปลี่ยนเรื่อยไม่อยู่ในร่องในรอยกันเสียเลยอย่างนี้